คนต่อไปนี่ก็คือใครครับพี่จิ๊ก
Sid Vicious ครับ
Sid Vicious ก็คือเป็นมือเบสของวง Sex Pistols ลักษณะของซิสนะครับผมเขาก็จะมีวิธีการแบบผมก็จะใส่เยล
อืม
เหมือนแบบเจมส์ดีนในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยไลดอนเนี่ยเขาก็ช่วงนั้นเขาก่อตั้งวง Sex Pistols แล้วเขาก็เล่นตามคลับในลอนดอน ซิสเนี่ยในยุคนั้นน่ะด้วยความที่เขาแบบว่าเป็นเพื่อนสนิทของจอห์นเขาก็ตามไปดูจอห์นกับวง Sex Pistols อะเล่นโชว์ตามผับต่างๆแล้วด้วยความที่แบบว่าเขาสนิทกันมากมากๆอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็คือเหมือนกับว่ามือเบสของซิสมือเบสของ Sex Pistols เนี่ย
อืม
เขาก็เหมือนแบบจะออกจากวงไป
ครับ
ก็เลยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเอาซิสเนี่ยเข้ามาเป็น
อืม
มือเบส
อืม
แทนซิสเป็นคนที่โดยพื้นฐานอะ เล่นดนตรีไม่เป็นนะ
อืม
คือจากสังเกตดูคือเบสวง Sex Pistols เนี่ยมันจะจับอยู่3คอร์ดวนไปวนไปวนไปอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ความที่ลักษณะของไอคอนของเขาการแต่งตัวหรือ พฤติกรรมเขาอะ ที่แม่งแบบโดดเด่น
อืม
และทางวงก็เลยเห็นว่าเฮ้ยปรากฏว่าแม่งแบบเหมือนซิดมาอยู่แค่แป๊บเดียวอะแต่มันทำให้วงแบบมีภาพที่ชัดมาก
character วงมันจะชัดขึ้นนะ
ใช่ character วงชัดขึ้น แล้วก็สามารถที่จะดึงคนดูได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม
แล้วหลังจากที่ซิดเข้ามาเนี่ยวง Sex Pistols เนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น
อืม
เริ่มดังจากอังกฤษดังไปสู่ฝั่งอเมริกา จากถ้าใครเคยดูหนังแบบ Sid and Nancy
ครับ
Nancy ก็คือเป็นแฟนคลับของวง Sex Pistols ที่ตามไปดูคอนเสิร์ต Sex Pistols ทุกครั้ง
อืม
ก็เหมือนกับว่าซิดก็เห็นนะ แล้วก็เป็นผู้หญิงผมทองตาสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดการที่แบบว่าชอบกัน
อืม
ชอบกันเสร็จปั๊บก็ คบกันชวนกันไปใช้ยาเสพติดด้วยกัน
ชวนกันไปในทางที่ดี
อ่าฮะ ใช่ชวนกันไปในทางที่ดี เขาก็เลยเริ่มแบบเหมือนแต่ว่าสองคนนี้มันเริ่มคบกันเริ่มเป็นไอคอนละไอคอนของคู่รักวัยรุ่น ในยุคนั้นอีก คือซิดเนี่ยเล่นยาเสพติดกับแม่เขาอยู่แล้วพอหลังจากแนนซี่เข้ามาในชีวิตอะแนนซี่ก็บอกว่าเฮ้ยคุณแบบให้ใช้เฮโรอีนเพราะมันจะทำให้คุณแบบสร้างความมั่นใจในชีวิตได้มากขึ้นซิดเป็นคนที่ขาดความมั่นใจบางอย่างอยู่ในตัวเองเหมือนกันเขาก็ ชักชวนจนซิดเนี่ย เล่นเฮโรอีนกับแนนซี่ทุกวันคือจริงๆอะผมท้าความนิดนึงนะคือถ้าคนที่ชอบหนังเควนตินจะสังเกตเห็น character นี้ในหนังเควนตินคือหนังเควนตินเนี่ยเขาจะเป็นหนังที่ผู้หญิงจะมีความปั่นหัวผู้ชายหน่อยๆมันคือเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งจุดกระแสตรงเนี้ยเป็นเหมือน
อ๋อ
character หนังของอังกฤษอะ ที่ผู้หญิงจะปั่นหัวผู้ชายจากที่เราเห็นนะ ใน 1975 1975 หรืออย่างในหนังชื่อ
ครับ
The End of the Fucking World
อืม
ที่จะเห็น character เนี้ยโดดเด่นและชัดเจนมากขึ้น
อืมโอเค
คือเราก็จะย้อนกลับไปว่าเฮ้ยต้นรากเหง้าอ่ะของ character เนี้ย
มันมาจากตรงนี้นี่
มันมาจากตรงนี้
อืม
หลังจากที่มีปัญหากับวง Sex Pistols จากการใช้ยาเสพติดเนี่ยวงมันก็เริ่มแบบซาลงไป แล้วก็เหมือนกับว่าตอนหลังๆเนี่ยมันก็ แนนซี่อ่ะก็พาซิดเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตที่นิวยอร์ก ซิดเคยชอบการใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์กตอนสมัยที่เขาทัวร์คอนเสิร์ตอยู่
ครับ
แล้วก็เขาชอบพักที่โรงแรมเชลซีมาก
โรงแรมเชลซีพี่แรมเคยไป
ใช่ผมเคยไป คือปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโรงแรมแบบยังเปิด บริการอยู่นะ
อืม
เป็นโรงแรมเชลซี ผมมาเดินไป ดูตรงประตูอ่ะมันจะเป็นประตูแค่ประตูเดียวอ่ะเป็นประตูที่เอาศพ
อืม
Sid Vicious ออกมา
อืม
พอเราจะเข้าไปอ่ะไปติดต่อโอเปอเรเตอร์เขาก็บอกว่าเอ้ยที่นี่ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ เออ
อืม
เขาจะเหมือนกับว่าอย่างถ้าคุณจะมาดูชั้นนั้นเขาก็ปิด เขาก็ไม่ได้เปิดให้คนเข้าไปดู
อ๋อไม่ได้เปิดให้คนเข้าไป
ใช่ไม่รู้นะเคยเห็นภาพนี้ป่ะภาพที่ซิดทำท่าอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วก็มีบุหรี่อยู่ตรงเนี้ย
อืม
ภาพนั้นคือถ่ายในโรงแรมเชลซี
อืม
เออ คือเป็นภาพตอนหลังมันเป็นไอคอนของยุคปี 70ถึง80เลยภาพนั้น
ครับ
แล้วแนนซี่ก็พาซิดเนี่ยตระเวนเล่น ยาเสพติด
สัญญา
คือเสพยาเสพติดกันทุกวันเลย แล้วคราวนี้ก็คือซิดก็ไม่ไปไหนแล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมเชลซีนั่นแหละ
อืม
เสร็จปั๊บแล้วคราวนี้มันก็เหมือนว่าสองคนก็เมากัน ตื่นมาตอนเช้าอ่ะเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาตื่นมาเขาเห็นแนนซี่อ่ะถูกมีด
อืม
ปักเข้าที่คออยู่ในห้องน้ำ
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกตำรวจว่าเขาไม่ได้ทำ
อืม
แล้วเขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไงด้วย
คือเมามาก
คือเมามากแล้วไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือซิดอ่ะก็ถูกจับในปี 1979
อืม
แล้วก็บำบัดอยู่ในระยะเวลาบำบัดยาเสพติดนะแล้วก็ประกันตัวออกมาในขณะที่อยู่ในคุกเนี่ยเจอกับสิ่งที่แบบว่าทุกข์ทนมากมายเลยอ่ะ คือถูกข่มขืนถูกทารุณกรรมแบบหลายหลายอย่างมากเลยในคุกอะไรเงี้ย แล้วก็ พอซิดออกมาเป็นสิ่งที่แบบว่าซิดเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้มาก
อืม
จนทุกวันเนี่ยก็คือ ไม่รู้ว่าภรรยาตัวเองอะ ถูกตัวเองแบบทำร้ายตอนไหนเพราะว่ามันจะเกิดการเมายา
อืม อืม
พอออกมาแม่เขาก็เหมือนแบบยินดีต้อนรับเขาอะด้วยเฮโรอีนจัดปาร์ตี้ต้อนรับการกลับมาของซิด
จัดปาร์ตี้
ด้วยเฮโรอีน แล้วซิดอะใน วันถัดมาคือช่วงบ่ายของวันที่1กุมภาพันธ์ปี79
อืม
Sid Vicious เนี่ย ก็ ถูกพบอยู่ภายในห้องพัก เลขที่ 100ในโรงแรมเชลซี
อืม
จากการเสพยาเกินขนาด
อืม
เป็นการจบชีวิต อีกหนึ่ง rockstar
ผมว่า ช่วงความดังของเขาเนี่ยมัน สั้นเหมือนกันนะแต่ว่าดังระเบิดเลยนะคือแบบอายุ10กว่าไปปลายๆจนมาจบอายุที่21
ดังมาก 21
อืมสั้นมากแต่ว่าดังสุด
ถ้าจริงๆเอาเข้าจริงๆคือ19 20 21เองนะ
ๆใช่2-3 ปีเองอะ
2-3 ปีเองแต่มันกลายเป็นไอคอนของโลกเลยนะ
อืม
จนแบบสร้างขึ้นมาเป็นหนัง
ใช่
แล้วก็ได้รับอิทธิพลออกมาในหนังของเควนตินหลายเรื่องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าใครสนใจก็ไปหาดูได้
ชื่อเรื่องอะไรครับ
ชื่อเรื่องว่า Sid and Nancy ซึ่ง ไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับหนัง Sid and Nancy เนี่ย ผมก็ยังเห็นฉายอยู่ในโรงหนังในลอนดอนอยู่เลย
อืม
ยังมีโปสเตอร์อยู่
อืม
นะครับ
ครับ
อ่าฮะ